ป้าจ้าหนูเอาอันนี้สองถุงจ้า
จ้ะได้จ้ะ
ได้หรือยังคะป้า
ได้แล้วจ้ะ
เท่าไหร่คะ
ป้าเห็นว่าหนูซื้อเยอะทั้งหมดเนี่ยมันร้อยยี่สิบแต่ป้าลดให้เหลือร้อยเดียว
อ๋อ งั้นหนูสแกนนะคะ พอดีไม่ได้พกเงินสดอะค่ะ
ได้จ้ะ
นี่ค่ะ
เออ เดี๋ยวก่อน ป้าขอดูสลิปหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีป้าตาไม่ดีอะจ้ะ
โอ๊ย ป้าคะ หนูไม่โกงป้าหรอกค่ะ อ่ะ
โอเคจ้ะโอเค
พอใจแล้วใช่ไหมคะ หนูไปก่อนนะ
จ้ะ
แกไปโอนให้ป้ามันตอนไหนวะ
ฉันโอนเงินเข้าบัญชีฉันนี่แหละ โชคดีที่อีป้ามันไม่มองชื่อบัญชี สงสัยสนแต่จำนวนเงิน
แกนี่ทำเร็วขึ้นจริงๆ
ต่อไปนี้เราจะรวยแล้ว ขอให้เงินเข้าบัญชีรัวๆ สาธุ
แม่ครับผมกลับมาแล้ว
เรียนเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีครับแม่เดี๋ยววันนี้แฟนผมมาหานะ
กว่าจะพาแฟนมาหาแม่ได้นะดีเลยเดี๋ยววันนี้แม่จะรีบกลับไปทำกับข้าวนะพอดีของใกล้หมดแล้วอะ
ใกล้หมดเหรอครับ แล้วทำไม
มีอะไรเหรอลูก
ไม่เห็นมียอดเงินโอนเข้าบัญชีเลยครับแม่มีแค่สองยอดเองอะจากเมื่อเช้า
แอปธนาคาร error หรือเปล่า
ก็ไม่นะครับแม่มันใช้งานได้ปกติ หรือว่า แม่โดนสลับ คิว อาร์ Code จริงด้วยครับแม่แม่โดนสลับ คิว อาร์ Code อะ คิว อาร์ Code นี้ไม่ใช่ของเรา ทำไมชื่อนี้คุ้นๆจังวะ
ทำไมคนสมัยนี้มันแย่จริงๆอะ ใจร้ายมาก
แม่ลองนึกดูดีๆเลยครับใครเป็นลูกค้าคนที่สาม
ต้องเป็นผู้หญิงวัยรุ่นสองคนนั้นแน่ๆเลย
ผู้หญิงสมัยนี้ร้ายชะมัดเลย
ช่างมันเถอะลูก ลูกก็เหมือนกันนะเวลาคบใครอะก็ต้องดูให้ดีอย่าให้เป็นแบบแม่
ฮัลโหล มาถึงแล้วเหรอ ผมอยู่ตรงทางเข้าพอดีเลยอะ นี่ไงอยู่ตรงนี้
เน็ต
สวัสดีสินี่แม่ผมนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ใครให้แกเรียกฉันว่าแม่ฉันมีลูกคนเดียว
แม่ทำไมพูดกับแฟนผมแบบนี้ล่ะ
ก็แฟนแกเป็นคนสลับ คิว อาร์โค้ด ของแม่
นิ้งเขาเป็นคนดีครับแม่เขาไม่มีทางทำเรื่องเร็วๆแบบนั้นหรอก
จริงค่ะ คุณแม่อาจจะเข้าใจผิดนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนหนูที่มาด้วยกันเมื่อเช้า
เป็นไปไม่ได้แม่หนูคนนั้นน่ะเขามาซื้อของฉันเป็นประจำถ้าเขาจะทำฉันเขาทำฉันไปนานละ
งั้นถ้าแม่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู นิ้งผมขอมือถือหน่อย นี่ชื่อคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณจริงๆด้วยคุณเป็นคนสลับคิวอาร์โค้ดของแม่ผมคุณทำแบบนี้ทำไมวะนิ้ง
เนทนิ้งไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะ
อย่าแก้ตัวเลยถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจอะเรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นหรอก คุณรู้ไหมเงินทุกบาททุกสตางค์อะผมต้องเอามารักษาแม่ผมแม่ผมป่วยครอบครัวเราต้องใช้เงิน
นิ้งขอโทษ แล้วใครมันจะไปรู้ว่าแม่เนทจะมานั่งขายขนมตรงเนี้ยเรื่องแค่นี้เนทให้อภัยนิ้งไม่ได้เลยเหรอ
ขอโทษเหรอขอโทษแล้วความรู้สึกของผมมันกลับมาไหม คุณโอนเงินคืนผมและเอา คิว อาร์โค้ดของแม่ผมคืนมาด้วย ส่วนคุณ ใส่หัวไปซะ
เออ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ